ท่านผู้บริหาร ท่านรองและผู้แทนนะครับที่ร่วมให้เกียรติในวันนี้ <coughs> ผมก็อยากเรียนความเป็นไปเป็นมาสักนิดนึงผมย้ายมาอยู่โรงเรียนสวนหม่อนตั้งแต่ปี 2539 นะครับ แล้วก็ทราบว่าโรงเรียนของเราโรงเรียนสวนหม่อนเนี่ยมีภาระหน้าที่หนึ่งคือการดูแลเด็กสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านราชสีมาระยะที่ผมมาแรกๆเนี่ย ก็จะมีผู้ปกครองเข้ามาเสนอความคิดเห็นว่าผอ. <coughs> เด็กสถานสงเคราะห์เป็นเด็กที่มีปัญหาต่างๆแล้วมีพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนเขาเกรงว่าลูกเขาเนี่ยพลอย จะมีพฤติกรรมตามเด็กสถานสงเคราะห์ไปด้วย พอ ขอ รับบางส่วนได้ไหมอะไรเนี่ย พอเขาเสนอลักษณะนี้ผมก็เลยเอ๊ะ ถ้าเป็นไปลักษณะนี้แสดงว่าผู้ปกครองยังมีส่วนกังวลใจในเรื่องของการจัดการศึกษา นะครับคิดว่า <coughs> เด็กโรงเรียนสวนหม่อนที่ลูกเขามาอยู่เนี่ยควรที่จะเป็นเฉพาะเด็กที่ ดีที่เรียบร้อยที่อยู่ในสังคมอย่างปกตินะครับ ผมก็เลยหาวิธีเบื้องต้นในช่วงแรกก็คือ การจัดกิจกรรมด้วยรักและพันผูกเพื่อให้ลูกเป็นคนดี โดยการพบปะระหว่างผู้บริหารครูอาจารย์ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าสายอะไรเนี่ยพบกับเด็กเป็นระยะระยะเพื่อถามทุกสุขว่าขณะนี้ <coughs> แต่ละคนเป็นอย่างไรมีปัญหาอะไรแล้วก็ร่วมกันแก้ไข เป็นระยะระยะมานะครับ แต่สิ่งที่ผู้ปกครองยังพูดก็ยังพูดอยู่ ก็เลย เอ๊ะจะทำยังไงนะครับก็เลยเขียนเพลงขึ้นมา <laughs> เขียนเพลงขึ้นมาเพื่อสื่อให้ผู้ปกครองไม่ทราบพวกเราร้องได้ไหม ร้องได้ใช่ไหม เอาลองเพลง สถานเด็กชายบ้านราชสีมา สักรอบหนึ่ง 1 2 3เอาเต็มเสียง